สวัสดีค่ะ ช่องป้าดาชาแนลค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตอีกแล้วค่ะ มาขายค่ะ ขายดีดีค่ะซุมื้อนี้ ที่ผ่านมานั่นก็ขายหมู บัดนี้ขายงัวค่ะ ยกคอกไปเลยค่ะ สามตัวเนี่ยค่ะ 73,000 ถูกไปบ่ค่ะ หรือว่าราคาเหมาะสมอยู่ เสียดาย เสียดายค่ะ แต่ก็ต้องขายไปคือเก่า หาเงินใช้หนี้ค่ะ หนี้หลายๆ ยุคโควิด คือเพิ่นว่าล่ะค่ะ ต่อไปก็สิได้ขายรถขายบ้านคือใดบุนี่ <laughs> ขายไปยามใดก็ฮ้องไห้นำยามนั้นล่ะค่ะ เสียใจ บ่อยากขายแต่ก็ต้องขาย ส่งนางขึ้นรถเทื่อสุดท้าย ไปละค่ะ เสียใจ บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดติดตามช่องป้าดาชาแนลให้กำลังใจกันแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ